เนาะพี่น้องเนาะ แบงก์ 10 บาทพี่น้อง อันนี้แบงก์ 5 บาท แบงก์ 5 บาท สมัยแต่ก่อนนี่เฮาได้ใช้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้แบงก์ยังใหม่อยู่ ยังบ่ได้ผ่านการใช้งานเด้อพี่น้อง เก็บไว้เป็นที่ระลึก พัดลมปลิว เก็บไว้ ต่อไปข้างหน้าลูกหลานเฮาก็สิได้เบิ่ง อันนี้ก็แบงก์ 20 ยุงกัด แบงก์ 20 เนาะพี่น้อง เก็บไว้จั่งซี้ แบงก์คันผ่านการใช้งานแล้ว มันสิบ่งามจั่งซี้เด้พี่น้อง มันสิเป็นจั่งอื่น อันนี้แบงก์ยังบ่ทันผ่านการใช้งาน พอได้มาก็ฟ้าวเก็บเลยจั่งซี้ จั่งซี้ล่ะ ได้มาก็ฟ้าวเก็บ ป้าเดือนก็ฟ้าวเก็บไว้จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าตอนนั้นเฮาก็มักเก็บอยู่เนาะ ได้มาก็มักเก็บไว้ เพราะว่าบางอันคันผ่านการใช้งานมันสิมัวหมองเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเก่า มันสิเก่า ขอบคุณ 11 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ โอ้ ลืมเฮ็ดไฮไลท์ เฮ็ดไฮไลท์ก่อน มื้อวานหรือมื้อใดเนาะ ป้าเดือนก็ลืมเฮ็ดไฮไลท์คือกัน เฮ็ดไฮไลท์ ขอบคุณพี่ยูเด้อ เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดไฮไลท์เป็นตัดคลิปให้พี่น้อง เป็นคล้ายๆ คือตัดคลิปนี่ล่ะ เฮ็ดไฮไลท์เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ 12 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 12 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ๊ย โอ๊ย ปลิวไปเบิดแล้วนี่ คันป้าเดือนใส่ขาตั้ง ป้าเดือนก็มีขาตั้งกล้องอยู่ดอก สิบ่ได้เห็นแบงก์เนาะพี่น้องเนาะ เวลาป้าเดือนโชว์จั่งซี้ จั่งซี้จั่งค่อยเห็นคัก คันเฮาเอาขาตั้งกล้องใส่มันสิบ่ค่อยเห็นคักพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยเอามือจับเอา เอามือจับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้นี่ ขอบคุณ 9 ล้านดวงใจ 10 ล้านดวงใจ 12 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็คือกัน อันนี้ก็บ่ได้ผ่านการใช้งานเด้ ยังใหม่ๆ อยู่พี่น้อง อันนี้ก็คือกัน แบงก์ยังใหม่อยู่ แบงก์ 50 บาท เก็บไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บไว้ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ย เจ็บหลัง นั่งโดนหลายป้าเดือนก็สิเจ็บหลังแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แบงก์จั่งซี้จั่งค่อยผ่านการใช้งานแล้ว นี่ แบงก์จั่งซี้พี่น้อง อันนี้คือผ่านการใช้งานแล้ว เบิ่งตัวเลขงามๆ พี่น้องเบิ่งแหน่ 443 121 153 เบิ่งตัวเลขงามๆ พี่น้อง หวัดดีค่ะ 14 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 14 ล้านดวงใจพี่น้อง เบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้อง เบิ่งตัวเลข สังเกตตัวเลขงามๆ อันนี้ก็พระที่นั่งอนันตสมาคม แบงก์ 1 บาทเด้อพี่น้อง แบงก์ 1 บาท ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอบคุณหลายๆ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง Thank you you so much for watching. ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone. อันนี้ก็อันแบงก์เก่าแบงก์แก่เก็บไว้ อันนี้แบงก์ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์ต่างประเทศเก็บไว้ ของเก่า อันนี้ตอนนั้นแม่บ้านเพิ่นมาทำงานอยู่นำกัน แต่ก่อนนี่ป้าเดือนขอเพิ่นไว้หลายอยู่ กับแบงก์อันของประเทศอันอิหยังหนอที่เพิ่นมาทำงานนำเนาะ ป้าเดือนก็ขอเขาเจ้า บ่แม่นขอธรรมดาดอก เอาเงินนั่นน่ะแลกเขาเจ้าไว้พี่น้อง เอาเงินน่ะแลกเขาเจ้าไว้ อันเขาเจ้ามาแต่เวียดนาม ป้าเดือนก็เอาแลกเขาเจ้ามาจากประเทศลาว ป้าเดือนก็เอาแลกไว้ แลกเป็นที่ระลึกซื่อๆ ดอก บ่ได้แลกไว้หยังดอกพี่น้อง อันจั่งซี้ก็คือกันนั่นน่ะ อยู่นั่นป้าเดือนก็แลกไว้หลายใบ เก็บไว้จนเก่าจนแก่ เพราะว่าเพิ่นใช้เก่าแก่แล้ว ป้าเดือนก็เก็บไว้ซื่อเนาะพี่น้อง เป็นที่ระลึก ว่าของประเทศนั้นของประเทศนี้ซื่อ ป้าเดือนก็เลยเก็บไว้ เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อดอก จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ป้าเดือนก็เก็บไว้ อันใดก็เก็บไว้ เก็บไว้มาเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ มันก็เก็บไว้คือกัน อันนี้ก็ใหม่ๆ ของประเทศไทยเฮานี่ล่ะนี่ นี่ของประเทศไทยเฮานี่ล่ะพี่น้อง มีเบิดซุอันของประเทศไทยเฮา พอได้เอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์เก่าแบงก์แก่ แบงก์สมัยตั้งแต่กี้ คันเฮาบ่เก็บไว้เฮาก็บ่มีดอกพี่น้อง เฮาเก็บไว้ เฮาแสวงหาเก็บไว้ซื่อ ป้าเดือนก็เก็บไว้ซื่อ ตอนนี้บ่ซื้อบ่ขายดอกพี่น้อง เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งซื่อ